สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Resonance Podcast อีกครั้งนะคะ คุณอยู่กับ Nancy ดี วี เอ็ม ค่ะ และนี่คือ Resonance Podcast episode ที่ ยี่สิบแปด ละค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ อยู่ในหมวด Vet Life ค่ะ แล้วก็เป็น topic ที่ค่อนข้างจะ serious นิดนึงนะคะ เรียกว่าเป็น topic ที่ค่อนข้างอันตราย topic หนึ่งเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ก็อยากจะมาพูดคุยกับทุกคนให้ฟังค่ะ topic ของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ จรรยาบรรณวิชาชีพของสัตวแพทย์คืออะไร เกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์ยังไงกับ mindset ของการเป็นสัตวแพทย์ค่ะ เราลองมาวิเคราะห์และลองมาพูดคุยกันค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่า topic เนี้ยเป็น topic ที่ค่อนข้างที่จะใช้คำว่ายากนะคะสำหรับแนนนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพอดแคสต์ของเรานะคะ มันเป็นลักษณะคือนำเสนอมุมมองใหม่ๆเนาะ แล้วก็มีความสนุกสนานนะคะ เป็นเรื่องที่แบบตลก แล้วก็เป็นเรื่องที่โอเค ใช้คำว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกตลกมากกว่าที่จะเป็นเรื่องซีเรียสอะ แต่ว่าพอมาถึงหัวข้อเนี้ยมันอดไม่ได้นะคะ ที่จะแบบรู้สึกหนักใจในการทำ เพราะว่าก็อยากจะนำเสนอให้รู้สึกว่าไม่เคร่งเครียดจนเกินไปนะคะ แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าหัวข้อนี้เป็นข้อที่ละเอียดอ่อนนะคะ แล้วก็มีความแบบอ่อนไหว ดังนั้นกว่าที่จะตัดสินใจทำหัวข้อนี้ แล้วก็เรียบเรียงมันออกมาเนี่ย แนนก็ใช้เวลาพักใหญ่เลยนะ จริงๆตอนแรกกะไม่ได้อยากจะทำด้วย แต่ว่า topic เนี้ยในความเป็นจริงอ่ะมันควรที่จะพูดตั้งแต่แบบ episode ที่สองที่สามแล้ว แต่ว่าแนนข้ามมันมานะคะ คือเหตุผลอย่างที่พูดเลยว่ารู้สึกได้ว่ามันแบบหลายๆอย่างอะค่ะ เราอยากจะให้มันมีความแน่นหนากว่านี้นะคะ อยากได้ข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้นเนอะ แล้วก็อยากจะได้ทัศนคติมุมมองใหม่ๆนะคะ ของในหลายๆคนนะคะ เพื่อที่จะนำเสนอ topic นี้ออกมายังไงนะคะ ให้คุณผู้ฟังไม่ได้รู้สึกว่า อืม นี่มันอะไรกันเนี่ย อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ mindset คืออะไร เริ่มจากคำนี้ก่อนดีกว่านะ mindset เนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะคือความคิดของเราละกัน กรอบความคิดนะคะ ว่าชุดความคิดของเราเนี่ย เราตั้งเป้าหมาย ตั้งแนวความคิดของเราไว้เป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งในชุดความคิดของเราสำหรับคนที่เป็นสัตวแพทย์จริงๆอ่ะ มันอาจจะแบบไม่ได้เห็นชัดเท่ากับคนที่มองเข้ามา คือหลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ยังไงอะ หมอน่าจะรู้ตัวเองดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ใช่ค่ะ คือหมอเนี่ยรู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าสัตวแพทย์น่ะคืออะไร แต่อย่าลืมว่าในสิ่งที่คนมองมา มันอาจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่ทุกคนเข้าใจ เหมือนที่แนนทำใน episode ที่บอกว่า เอ่อ สัตวแพทย์อะมันอาจจะมีอีกหลายมุมที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้เนาะ แล้วก็ในอีกหลายมุมมองที่คนอาจจะคาดไม่ถึง คือฉากหน้าสัตวแพทย์เป็นแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเบื้องหลังมันอาจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่หลายๆคนเห็นตอนข้างหน้าก็ได้นะคะ ดังนั้นในเรื่องของ mindset เองนั้นว่ามันก็เหมือนกัน นะคะ คำว่า mindset ในที่นี้คือเราอาจจะรู้สึกได้ว่าหมอควรจะเป็นแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงหมอไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นหมอนะ เราก็เป็นแค่คนธรรมดาหนึ่งคนนะคะ ที่เรามีภาระหน้าที่ความรู้ความสามารถที่จะสามารถทำประโยชน์ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆได้นะคะ อันนี้เป็นจากความรู้สึกของแนนด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งที่แนนรู้สึกว่าสัตวแพทย์เองก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่น ไม่ได้มีอะไรที่แบบอุ๊ยมันโดดเด่นออกมาหรือว่าแบบแปลกแยกเลย เขายังเป็นคนธรรมดานะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ แต่อย่างที่บอกคือแค่มีความรู้ความสามารถในการรักษาสัตว์เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองเนาะ อ่ะ ในมุมมองของสัตวแพทย์เป็นแบบนี้ เรายึดถือคำว่าสัตวแพทย์เป็นลักษณะคือหน้าที่ นะคะ ในเมื่อเรามีความรู้ความสามารถที่จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะทำให้ดีที่สุดในการรักษาสัตว์นะคะ นี่คือ mindset ของสัตวแพทย์คนหนึ่งที่คิดว่า สัตวแพทย์หลายๆคนนะคะ ก็น่าจะคิดในรูปแบบเดียวกัน แต่ทีนี้คำว่าสัตวแพทย์เองอะค่ะ ด้วยความที่มันเป็นวิชาชีพเฉพาะ แล้วมันก็มีความเกี่ยวเนื่องนะคะ รวมถึงมันมีสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรม อะไรหลายๆอย่างเนี่ยลงมาครอบไว้ด้วยนะคะ ดังนั้นมันก็เลยมีในพวกข้อบัญญัติบัญกฎหมายต่างๆนะคะ รวมถึงในเรื่องของจรรยาบรรณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จริงๆแล้วนะคะ ในทางกฎหมายเองเขาก็จะมีระบุความหมายของคำว่าจรรยาบรรณของวิชาชีพสัตวแพทย์เอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าแนนจะอ่านตามในเรื่องของข้อกฎหมายแล้วเนี่ย คำว่าจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพสัตวแพทย์เนี่ย เขาให้ความหมายว่ามันคือความประพฤติสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ ที่กำหนดเพื่อรักษาไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรี ส่งเสริมชื่อเสียง เกียรติคุณ เกียรติฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพ ซึ่งเป็นสมาชิกของสัตวแพทยสภา เป็นคำที่ เข้าใจยากมากเลย คือในความกฎหมายอ่ะ มันก็จะมีอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เข้าใจยากเกิดขึ้น แต่เขาก็มีการขยายความนะคะว่าคำว่าเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพเนี่ย มันหมายความว่าอะไร ซึ่งเขาระบุว่ามันหมายความว่า มาตรฐานความประพฤติที่วัดจากการพิจารณาความเสื่อมเสียที่จะเกิดขึ้น แก่ส่วนรวมของวิชาชีพสัตวแพทย์เป็นหลัก ทั้งนี้ถือว่าผู้ที่ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์เป็นผู้ที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี จะต้องประพฤติตนให้เหมาะสมกับความไว้วางใจจากประชาชน และต้องรักษาชื่อเสียงเกียรติคุณแห่งวิชาชีพเอาไว้ให้ได้ ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์นั้น ก็คือบุคคลที่ได้ขึ้นทะเบียนและได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์จากสัตวแพทยสภาค่ะ อ่านเองตีความแล้วยังเหนื่อยใจเลยอะ ความหมายยากมากเลยนะคะ แต่เขาใช้ระบุความหมายก็คือเป็นลักษณะว่า ถ้าตีความจากเอาเข้าใจง่ายๆ คือหมายความว่าอะคุณเป็นอาชีพที่มีผู้คนให้ความนับถือนะ ดังนั้นเวลาที่คุณจะทำอะไรก็ตาม หรือว่า มีอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ก็ให้คำนึงถึงในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ว่าการประพฤติตัวหรือการแสดงออกอะไรควรที่จะมีความต่อเหมาะสม ต่อการนับถือของ ประชาชนนะคะ ดังนั้น การที่จะทำอะไรไม่ให้เสื่อมเสียเกียรติ ก็คือหมายความว่าไม่ควรทำอะไรที่มัน ผิดกฎหมายนั่นแหละนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่เสื่อมเสียถึงวิชาชีพนั่นเอง ซึ่งตัวสัตวแพทยสภาเนี่ยนะคะ เขาก็มีหน้าที่ในการที่จะเป็นองค์กรเพื่อรวบรวมนะคะ แล้วก็ใช้คำว่า เป็นทั้ง สถานที่นะคะ เพื่อควบคุมนะคะ คอยดูแลของเราสัตวแพทย์ทั้งหลายนะคะ รวมไปถึงกำหนดกเกณฑ์นะคะ แล้วก็ทำให้สัตวแพทย์ทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องนะคะ เรียกว่า อ่ะเป็นการควบคุมความประพฤติอีกทีหนึ่งอ่ะ เป็นกรมควบคุมความประพฤติของสัตวแพทย์นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าสัตวแพทย์ตามกฎหมายและเขาใช้คำว่าต้องมีเกียรติศักดิ์ศรีจากจรรยาบรรณวิชาชีพ พอมันมีจรรยาบรรณเกิดขึ้นมันก็เลยต้องมีสภาเข้ามาควบคุมตรงนี้นะคะ เพื่อให้สัตวแพทย์ทุกคนนะคะทำหน้าที่ได้อย่างตามจรรยาบรรณที่เขาว่าไว้ ก็คือประพฤติตัวให้เหมาะสมนะคะ อย่าทำอะไรที่เสื่อมเสียนั่นเองเนาะ ทีนี้เรามาถึงประเด็นละเอียดอ่อนกันบ้างนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ พูดแล้วมันจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่า หรือว่า พูดแล้วจะเป็นการก่อชนวนให้เกิดการทะเลาะกันหรือถกเถียงกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแนนอาจจะขอพูดเอาไว้สั้นๆ ไม่ได้ลงรายละเอียดมากแล้วกันนะคะว่า เนื่องจากจรรยาบรรณวิชาชีพอะมันความหมายมันชัดเจนมากคือ เออคุณทำตัวให้ดีแล้วกันนะ อย่าประพฤติตัวให้เสื่อมเสีย แต่ไม่ได้หมายถึงว่าสัตวแพทย์จะต้องแบบระบุศีลธรรมหรืออะไรก็ตามแต่ที่มัน ชัดเจนอะเอาเป็นว่าถ้าเป็นในเรื่องง่ายๆก็คือมนุษย์เราทุกคนนะคะ รวมถึงคนไทยทุกคนอยู่ภายใต้การกฎหมายของรัฐธรรมนูญเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมาย คุณไม่ได้ประพฤติตัวอะไรที่มันเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้ผู้คนรังเกียจผิดศีลธรรมอะ ก็คือคุณประพฤติตัวอย่างถูกต้องแล้ว ก็ไม่ได้เสื่อมเสียเกียรติ แล้วก็ไม่ได้เสื่อมเสียจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ ซึ่งในเรื่องของการที่เราประกอบอาชีพที่มันเรื่องของวิชาชีพเข้ามาเกี่ยวข้อง มีจรรยาบรรณเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็รวมไปถึงแนวทางที่ถูกต้องด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เวลาเรารักษาอะไรก็ตาม มันจะมีแนวทางของเราเสมอเป็นเส้นกลาง คือถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรที่มันผิด ไม่ว่าจะเป็นการรักษาที่ผิดแนวทาง หรือว่าทำอะไรที่มันผิดขั้นตอน มันก็จะไม่ผิดจรรยาบรรณค่ะ อย่างเช่นแนนยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ทุกคนอาจจะยังงงๆ เข้าใจว่า เอ๊ะ มันรู้ได้ไงว่ามันผิดไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าแมวกินพาราเซตามอลไม่ได้ แล้วมีคนไข้นะคะ ก็คือเจ้าของเนี่ยพาน้องแมวอะมาหาหมอ แล้วก็บอกว่าหมอมีหมอแมวมีไข้นะ ไม่สบายอะไม่กินข้าวมาสองวันแล้ว อยากได้ยาลดไข้หน่อย หมอจ่ายพาราเซตามอลให้ แล้วก็บอกว่าอย่ากินเยอะนะ กินเท่านี้ก็พอ ถ้ากินมากกว่านี้เดี๋ยวจะเป็นพิษเอา คำถามคือ หมอรู้อยู่แล้วว่าแมวกินพาราเซตามอลไม่ได้ แต่ก็ยังจะจ่ายให้ ทั้งๆที่รู้ว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ อย่างเงี้ยคือผิดจรรยาบรรณไหม ก็คือผิดนะคะ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ถูกต้อง มันผิดหลักการในการรักษา มันผิดแนวทางในการรักษา คุณกำลังทำให้สัตว์ตัวนั้นเป็นอันตรายทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ให้ไปนั้นมันคือพิษ มันใช้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นมันก็จะทำให้เกิดการเสื่อมเสียต่อวิชาชีพเนาะ เพราะคุณกำลังทำให้สัตว์ตัวหนึ่งอาจจะเสียชีวิตจากความไม่รู้ของคุณนะคะ การไม่รู้ไม่ผิดในบางกรณี แต่เราเป็นสัตวแพทย์เราจะไม่รู้ในเรื่องของการรักษาไม่ได้ เพราะถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องไม่จ่ายยาสิ แต่คุณไม่รู้แล้วคุณยังจ่ายยาไปอ่ะ อันนั้นคือไม่ถูกต้องอ่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ แต่มันอาจจะแบบไม่ได้ไปเป๊ะซะทีเดียว แต่ว่าเป็นการยกตัวอย่างแบบเออให้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆแล้วกันว่าว่ามันประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ยถ้าในเรื่องของจรรยาบรรณ การผิดหลักการในการรักษาแนวทางในการรักษาที่ถูกต้องมันคืออย่างนี้ แล้วคำว่าศีลธรรมล่ะ หมอไม่มีเมตตาเลย อย่างเงี้ยผิดจรรยาบรรณไหม คำว่าเมตตาคืออะไร เมตตากรุณานับเป็นศีลธรรมอย่างหนึ่งไหม ใช่ค่ะ คนเรามีเมตตา มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นศีลธรรมอย่างหนึ่งนะคะ แต่มันไม่ได้ถูกบังคับกะเกณฑ์ว่าจะต้องถูกบรรจุอยู่ในคำว่าจรรยาบรรณเสมอไป หมอมีหน้าที่รักษาตามหน้าที่อย่างถูกต้อง รักษาเกียรติ และก็คงเอาไว้ซึ่งจรรยาบรรณคือการรักษาอย่างถูกต้อง ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสัตว์เนาะ แต่เรื่องของความใจดีมีเมตตาอันนี้เป็นเรื่องของ personal อะเป็นเรื่องของศีลธรรมส่วนส่วนบุคคลที่ไม่ว่ากฎหมาย หรือว่าจรรยาบรรณวิชาชีพก็ไม่อาจจะบังคับได้ หมออาจจะไม่ได้มีเมตตา ต่อสัตว์ทุกคน แต่ หมอมีหน้าที่ค่ะ หน้าที่ของหมอคือการรักษาสัตว์ให้ดีที่สุด คุณจะไม่มีเมตตาต่อสัตว์ก็ได้ แต่คุณจะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วคุณก็จะต้อง ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เต็มความสามารถเท่าที่คุณมี โดยไม่ทำอันตรายต่อสัตว์ตัวนั้น อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรตามจรรยาบรรณที่ควรมีนะคะ ดังนั้นในเรื่องของคำว่าหมอไม่ใจดีไม่มีเมตตาไม่ช่วยเหลือสัตว์เลย อันนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลแหละ พูดยาก อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณโดยตรง แต่ถ้าถามว่าหมอส่วนใหญ่มีเมตตาใจดีไหม ทั้งนั้นแหละ อันนี้พูดได้จาก ใจนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ในฟิลรักษามาตลอดอะ เรารู้เสมอว่าแบบ สัตว์ตัวหนึ่งอะค่ะ มันจะผ่านพ้นภาวะวิกฤตไปได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย หมอเองก็ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจในการรักษานะคะ เจ้าของเองก็ยังต้องทุ่มเงินทองเพื่อที่จะทำการรักษาอย่างเต็มที่เหมือนกัน ดังนั้นการใจดีมีเมตตาอย่างที่บอกเป็นเรื่องของบุคคล หมอเองก็สงสาร หมอเองก็อยากจะทำให้สุดความสามารถ แต่ความใจดีนั้นมันก็มีขอบเขตของแต่ละคนที่มันไม่เท่ากัน จะคาดหวังให้หมอใจดีกับสัตว์ทุกตัวก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่หมอทำ ทำเต็มหน้าที่แน่นอน อันนี้คือไม่ผิดจรรยาบรรณนะคะ ดังนั้นหลายๆคนที่อาจจะรู้สึกว่าหมอไม่ใจดี หมอไม่มีเมตตาเลยอะ หมอไม่ช่วยเหลือสัตว์เลยอะ ผิดจรรยาบรรณ อันนี้ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะอย่างที่เราคุยกันไปแล้วว่าคำว่าจรรยาบรรณคืออะไรเนาะ มันไม่มีคำว่าใจดีมีเมตตาเลยอะ มันมีแต่เรื่องของการทำหน้าที่อย่างสุจริตเที่ยงธรรม นี่คำนี้ถูกต้อง คุณต้องมีความสุจริตมีความเที่ยงธรรมนะคะ คุณต้องทำตามหน้าที่อย่างถูกต้องเต็มที่ในส่วนที่ตัวเองอย่างถูกต้องหลักการของการรักษา อันนี้คือสิ่งที่จรรยาบรรณวิชาชีพอยากจะบอกนะคะ แต่ทีนี้ว่าเขาก็ยังบอกอีกว่ามันก็จะต้องเป็นเรื่องของการไม่เสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วก็ ไม่ทำให้ เกิด เขาเรียกคำว่า อะไรนะ ให้คนมองแล้ว รู้สึกไม่ดีอ่ะ เออ ใช่ นะคะ ดังนั้นอย่างที่พูดเลยอะ เรื่องคำว่าใจดีเมตตามันเป็นเรื่องของ บุคคล แต่ละคนใจดีมีเมตตาไม่เท่ากัน ดังนั้น ถ้าคุณบอกว่าหมอคนนี้ไม่ใจดี แต่เขาก็รักษาอย่างเต็มที่นะ รักษาแมวเป็นหัด หมาเป็นลำไส้อักเสบ หายมานักต่อนักแล้ว แต่หมอไม่ใจดีเลย หมอดุหมอไม่ลดราคาให้เลยอะ จะบอกว่าหมอผิดจรรยาบรรณก็ไม่ได้ใช่ไหม อาจจะไม่ถูกใจ แต่ ถูกกฎหมายนะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นข้อขัดแย้งนิดนึง ที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกขัดใจในการฟังนะ แต่ว่าอันนี้คือข้อเท็จจริง ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ทีเนี้ย หลายคนนะมองว่าหมอจะต้องใจดีกับสัตว์ มีเมตตาต่อสัตว์ ช่วยเหลือสัตว์เสมอ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นที่เขาใช้คำว่าเป็นเมืองพุทธเนาะ คือเรามี เอ่อศาสนาประจำชาติส่วนใหญ่ ประมาณว่าประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธสอนให้คนทำความดีนะคะ แล้วก็สอนให้ช่วยเหลือเกื้อกูล มีเรื่องของศีลห้านะคะ ที่ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็มีเรื่องของการทำบุญทำทาน เพื่อช่วยเหลือ เอ่อ สุนัขจรสัตว์ยากไร้หรือใครก็ตามนะคะ ที่อยู่ในสภาวะลำบาก แต่ทีเนี้ยถ้าจะพูดถึงตามหลักศาสนาพุทธจริงๆนะคะ เขาจะมีสิ่งหนึ่งที่ติดเอาไว้เสมอคือ ไม่ว่าคุณจะทำการกุศลใดช่วยเหลือใคร ก็คือต้องไม่ลำบากผู้อื่น ไม่ลำบากตนเอง นะคะ คือไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ใช่แค่แบบ ไม่ใช่ทำให้สัตว์เดือดร้อน คนด้วยก็ต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าบอกว่าหมอไม่มีใจดี ไม่มีเมตตาเป็นเรื่องของบุคคล ก็เป็นเรื่องของศาสนาที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยละกัน ศีลธรรมเป็นเรื่องของศาสนาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ คนเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ถูกใจใครทุกคนน่ะ อืม แต่ตราบใดที่เรายังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ไม่เดือดร้อนผู้อื่น แล้วก็ไม่เดือดร้อนตนเอง ไม่ได้ทำให้ใครก็ตามอ่ะ จะต้องแบบเดือดร้อนจากการกระทำของเรา อันนี้เนี่ยยังมองว่าก็ยังอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ถูกต้อง แล้วก็ อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ไม่ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะ ทีนี้มาถึงพูดถึงเคสที่ เป็นประเด็นร้อนฉ่ามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบ ปีที่แล้วนะคะ จนถึงทุกวันนี้ ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นั่นก็คือการที่แบบเจ้าของเก็บสุนัขจรแมวจรมาให้หมอรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไม่มีเงินจ่าย ทิ้งสุนัขจรและแมวจรเอาไว้ หรืออย่างบางกรณีก็คือเอามาทิ้งเอาไว้ให้เลย โดยที่แบบ ไม่ได้บอกว่าไม่มีเงินนะ เอามาวางทิ้งเอาไว้หน้าคลินิกก็มี หรืออย่างเลวร้ายที่สุดที่เคยเจอก็คือเอามาฝากให้รักษา พอหมอโทรไปทวงค่าใช้จ่าย ก็บอกว่า หมอไม่มีจรรยาบรรณเลย ไม่มีเมตตา ไม่รู้ราคาคิดแพง แถมรักษาก็ไม่หายด้วย อันนี้ค่ะ ก็คือจะ เป็นเรื่องของความอ่อนไหวอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็สัตวแพทยสภาที่เขามีหน้าที่ช่วยเหลือในการที่อ่ะให้หมอทุกคนนะคะ อยู่ในทำนองคองธรรม อยู่ในจรรยาบรรณที่ถูกต้องก็จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ ถ้าเกิดมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคะ คำถามคือหมอคนนี้ผิดจรรยาบรรณไหม ในเรื่องของการที่ว่า เออ เขาแบบ ไม่ใจดีมีเมตตา เป็นคำถามที่ตอบยาก แต่ว่า จริงๆแล้วมัน easy มาก มันง่ายมากทุกคน ไม่จำเป็นต้องคิดเยอะเลยเลยค่ะ เพราะว่า ถ้าพูดถึงในความหมายของคำว่า คุณต้องทำอะไรก็ตามที่ไม่ให้เดือดร้อนและไม่เบียดเบียนผู้อื่นน่ะ ดังนั้นหมอคนนี้เขาก็ไม่ได้ผิดจรรยาบรรณนะ เพราะเขาไม่ได้เบียดเบียนคนอื่น แต่ว่าเจ้าของที่นำสุนัขมาทิ้ง นำแมวมาทิ้ง อันนี้กำลังเบียดเบียนคนอื่น ก็คือเบียดเบียนหมอนั่นเองนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของศีลธรรมแหละที่ต้องไปคุยกันเอง เนาะ ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ถามว่าในส่วนของจรรยาบรรณผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็รักษาตามหน้าที่ไปแล้วนะ ทีนี้มาถึงคำว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หมอแบบ ใจดี หมอมีเมตตา หมอแบบช่วยเหลือสัตว์ ไม่กรุณาต่อสัตว์เลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คนแบบถกเถียงกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนนอยากจะพูดคำนี้เสมอ ทุกครั้งที่มันมีประเด็นนี้ขึ้นมาก็คือ เคยได้ยินไหมคำว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะ คำนี้มันอาจจะดูแบบเก่ามาก เป็นคำพังเพยประเภทหนึ่งนะคะ ที่ถ้าเกิดใครสงสัยสามารถไป Google หาคำแปลได้ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคือเรื่องจริง คือหมายความว่า ถ้าสมมติว่าเราสงสารทุกคนน่ะ แล้วตัวเราลำบากอะ เราไม่สงสารตัวเองหรอ อืม ไม่มีมนุษย์คนไหนนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบาก แบบลำบากสุดๆอะ แล้วทีเนี้ยถ้าย้อนกลับไปว่า ทำไมหมอถึงต้องเก็บค่ารักษาแพง อันนี้แพงไม่แพงขึ้นอยู่กับว่า สถานที่ที่เจ้าของพาน้องสุนัขหรือแมวไปรักษานั้นเป็นแบบไหน จริงๆทุกคลินิกหรือทุกโรงพยาบาลเขาก็จะมีติดเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นข้อกำหนดเป็นกฎหมายชัดเจนนะคะ ว่าจำเป็นที่จะต้องติดไม่อย่างนั้นก็คือจะผิดกฎหมายแน่ คือคำว่าตรวจสอบค่า รักษาและบริการได้ที่นี่ คือหมายความว่า ถ้าเจ้าของพาสุนัขหรือแมวไปรักษาค่ะ ถ้าไม่ชัวร์ว่าตัวเองมีเงินหรือจ่ายพอไหม ก็ถามเขาได้เลยค่ะว่าค่ารักษาประมาณนี้เท่าไหร่ อย่างนี้อย่างนี้เป็นประมาณนี้ค่ารักษาเท่าไหร่ ตัวเองไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ลองย้ายที่ดู คือมันอาจจะมีสถานที่ที่เราสามารถรักษาได้ บางที่เขาแบบ คิดแพงมาก โดยที่เราไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเขา เราไม่มีเงินมากพอ เราก็อาจจะแบบไม่เหมาะกับที่นั่น ก็อาจจะต้องย้ายที่ แต่ว่าเราสามารถสอบถามได้เสมอนะคะ แล้วก็ทุกที่ก็คือเป็นหน้าที่เขาที่จะต้องตอบค่ะ เพราะว่าตามข้อกฎหมายเลย พูดมาถึงตรงนี้ในฐานะสัตวแพทย์ด้วยกันเองลำบากใจไหมกับเรื่องที่มีปัญหาของพวกโดนบ่นว่าหมอไม่ใจดี หมอไม่มีเมตตา หมอแบบไม่ทำตามจรรยาบรรณเลย คิดหวังแต่จะเอาเงินอย่างเดียว ก็ ไม่ได้เสียใจอะ คือในฐานะหมอนะ แนนมองว่าแนนน่ะทำเต็มที่ แนนพยายามช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถเท่าที่ อุปกรณ์ตอนนั้นจะมีได้แล้ว คือเราทำเต็มที่ของเราแล้ว เราทำเต็มความสามารถ เราเต็มความภาคภูมิแล้ว ถ้าสมมุติว่าใครจะมามองว่าเรายังทำไม่ถูกต้อง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของเขาในการมองคนอื่นเป็นแบบไหน เพราะว่าใน ในฐานะหมอแนนมั่นใจว่าในเมื่อแนนทำงานอย่างเต็มที่แนนก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร มีแต่คนอื่นนี่แหละมาเบียดเบียนเรา <laughs> แล้วทำไมหมอจะต้องคิดค่ารักษาแพงด้วย ก็ของมันแพงอะ เราไม่ได้ซื้อมาราคาถูกๆ แล้วเขาก็ไม่ได้ให้เรามาฟรีด้วย รวมถึงประเทศไทยก็ไม่ได้มีนโยบายในการสนับสนุนโรงพยาบาลหรือคลินิกรักษาสัตว์ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเอกชนนะคะ บางคนบอกว่าแล้วทำไมไม่แบบไปพวกแบบโรงพยาบาลตามมหาวิทยาลัย อันนั้นก็เป็นกึ่งเอกชนเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีการสนับสนุนใดๆจากทางภาครัฐนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิด แต่ว่าเงินที่หาได้เขาก็จะมีการบริหารในโรงพยาบาลเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามมันไม่มีคำว่าถูกหรอก ทุกอย่างมันใช้เงินมันก็แพงทั้งนั้นแหละ ในมุมมองแนนนะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีเงินมากพอนะคะ ในการเลี้ยงสัตว์ก็แนะนำว่าอย่าเลี้ยง ไม่ได้ใจดำนะ แต่ว่ามันจะกลายเป็นภาระของคุณ แล้วมันก็จะทำให้ เออ นี่แหละเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเสียใจ ถ้าสมมติคุณไปเจอหมอที่แบบเขาไม่ได้ใจดีลดค่ารักษาให้ คุณก็จะเสียใจอีก อ่า แมวก็ตาย แถมต้องเสียเงิน แล้วก็เจอหมอพูดจาไม่ดีใส่อีก อะไรอย่างเงี้ย คือถ้ารู้สึกว่าเราแบบไม่พร้อมสำหรับการเลี้ยงก็แนะนำอย่าเพิ่งเลี้ยงนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าแมวจรน่าสงสารจะให้ตัวของอาหารเป็นครั้งคราว อันนั้นก็แล้วแต่สะดวก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่กระบวนการรักษาก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งตามโรงพยาบาลหรือคลินิกต่างๆนะคะ แนนก็สังเกตเห็นแล้วว่าทุกครั้งก็จะมีกองทุนช่วยเหลือเรื่องของพวกสัตว์ยากไร้ สัตว์ป่วย สัตว์จรเสมอ รวมถึงจริงๆคุณหมอแต่ละคนเขาก็สงสารสัตว์นะ พอรู้ว่าเป็นจรเขาก็จะมีการลดให้ บางทีเขาก็หาในเรื่องของพวกยาบริจาคให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าใช้จ่ายจริงคือน้อยมาก ดังนั้นคุยกันก่อน อย่าเพิ่งไปมองว่าหมอไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ ลองถามหมอคุยกับหมอก่อน เปิดใจแล้วก็ทำให้ถูกต้อง คือหมายความว่าแสดงตัวออกมาว่าโอเคพร้อมจะจ่าย จะผ่อนหรือจะอะไรก็ได้ หรือตกลงกับหมอก็ได้ว่ามีงบเท่านี้นะคะ ขอรักษาประมาณเท่านี้ ได้ไหม หรือว่าอะไรยังไง อย่าเพิ่งแบบไม่มีหนีหาย เพราะว่าส่วนใหญ่แนนเจอว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าประเภทนี้ ที่แบบมีปัญหาเรื่องของ อ่าเนี่ย บ่นว่าหมอคิดแพงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ก็คือไม่ได้มีงบมากพอ แต่ว่าไม่แจ้งคุณหมอตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็เลยพอเจอราคาที่มันแพงมาก สุดท้ายก็เลยกลายเป็นปัญหาประเด็นกัน แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ วุ่นวายกันในเรื่องของการฟ้องร้องบ้างอะไรบ้างนะคะ อยู่เสมอ ซึ่งปัญหานี้มันแบบ เหมือนที่แนนพูดอะ สิบปีมาแล้วมันก็ยังเกิดขึ้นไม่จบไม่สิ้นนะทุกคน แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แล้วแนนก็เชื่อว่ามันคงมีตลอดไปอะสำหรับประเทศไทยที่มีสุนัขจรและแมวจรมากนะคะ ดังนั้นก็ แก้ปัญหาพวกนี้ระยะยาวไม่ได้ แต่เราทำได้นะคะ ก็คือการพูดคุยกันให้เข้าใจว่าทุกอย่างมันสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการพูดคุย อย่างมีเหตุผลและมีสติ ไม่ได้ใช้อารมณ์เนาะ เพราะว่าพอมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเกิดการแตกหักอะ มันก็มีแต่ความสูญเสียเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ แล้วนี่ก็คือเป็นในเรื่องของ mindset ของสัตวแพทย์นะคะ รวมถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคำว่าจรรยาบรรณวิชาชีพที่มันอ่อนไหวเนี่ย ในมุมมองของสัตวแพทย์เองมันเป็นแบบไหนเนาะ ซึ่งแนนพูดได้เลยนะว่าแบบประเด็นเนี้ยพอพูดขึ้นมาแล้วมันก็ เป็นเรื่องที่รู้สึก ล้าและท้อใจ นะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราอธิบายอะไรให้ใครคนหนึ่งฟัง มันไม่มีใครเข้าใจได้อย่างเต็มร้อยหรอก เนาะ แล้วก็ในชีวิตจริงของคนเราอะค่ะ เราอาจจะไม่ได้แบบ สัมผัสกับ อะไรหลายๆอย่างในหน้าฟิลจริงๆอะ เลยทำให้ไม่รู้ว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหน บางครั้งนะคะ แนนก็อยากจะพูดเลยว่า เจ้าของหมอเองก็ลำบากนะ คือบิลค่ายาครั้งหนึ่งไม่ได้ถูกเลย ไหนจะ อ่ะค่าเช่าตึก ค่าอุปกรณ์ ค่าแรงคนงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ คือทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดเลยอะ เรารู้เลยว่าการที่ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันต้องใช้เงินในการลงทุนนะคะ ดังนั้น มันเป็นเรื่องยากอะค่ะ ที่จะพูดออกมาให้เข้าใจว่า เออ เราไม่ได้หน้าเงินนะ แต่ว่าเงินเป็น สิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะเอาไว้ซื้อปัจจัยสี่ทั้งหลายในการที่จะมีชีวิตอยู่ ถ้าหมอไม่มีเงินแล้วจะทำยังไงอะ หมอก็ต้องปิดร้านไปทำอย่างอื่นไหม คือไม่รักษาสัตว์แล้ว ไปทำอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแนนไง ไม่รักษาสัตว์แล้ว ตอนนี้ทำอย่างอื่น มานั่งพูดคุยพอดแคสต์ให้ทุกคนได้ฟังอะไรแบบนี้ไหม ไม่ใช่นะคะ ก็ยังรักษาสัตว์อยู่ แต่ว่าก็คงแบบน้อยลงมากแล้ว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอย่างนี้แหละทุกคน แนนลดราคาฉ่ำมาก ลดราคาจนรู้สึกว่าแบบกำไรก็ไม่มี เหนื่อยก็เหนื่อยเลยอะ ทุกคนทำยังไงดี ต้องไปหางานอื่นทำแล้วแหละ เป็นเรื่องจริงนะคะ เอามาล้อเล่นแต่เป็นเรื่องจริง แต่แนนก็ยังรักษาสัตว์อยู่นะ ก็ยังเป็นงานที่ยังอยากทำและรักอยู่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและรับฟังคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าเราจะพูดคุยกันได้อย่างเปิดอกเปิดใจนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งทัวร์มาลงแนนนะ ถ้าสมมุติว่าใครมีคอมเมนต์หรือมีข้อคิดเห็นหรือว่าข้อสงสัยนะคะ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อย่างสุภาพนะคะ แนนจะเข้ามาตอบแน่นอน แล้วก็อ่านความเห็นของทุกๆคนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจกันตรงกันค่ะ โลกนี้จะได้น่าอยู่ขึ้นนะคะ แล้วก็แนนก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้สัตวแพทย์ทุกๆคนนะคะ ได้ก้าวต่อไป แล้วก็รักษาสัตว์ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับฟัง Resonance Podcast ค่ะ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย